สวัสดีครับ พบกับ Penguin Review by PenRaf นะครับ วันนี้เรามาแกะกล่องและรีวิวเคสของ Benks นะครับ เป็นเคสสำหรับ iPhone สิบหก Pro ในรุ่น ArmorPro หกร้อย ดี บรรจุภัณฑ์ของเคสรุ่นนี้เป็นพลาสติกใสนะครับ ที่เราสามารถมองเห็นตัวเคสได้ชัดเจน ด้านหลังจะอธิบายเกี่ยวกับวัสดุที่ใช้ทำเคสตัวนี้ซึ่งเป็น Kevlar คุณสมบัติเด่นของเคสรุ่นนี้ก็คือผลิตจากเส้นใย Kevlar ที่มีความแข็งแรงทนทานกว่าวัสดุอื่นถึง ห้า เท่า มีขอบอลูมิเนียมอลลอยสำหรับป้องกันบริเวณกล้องด้านหลัง และเคสรุ่นนี้ยังมีปุ่ม Camera Control Button หรือปุ่มควบคุมกล้อง ซึ่งประกอบด้วยวัสดุนำไฟฟ้าสถิตนะครับ และก็กระจก ทำให้ช่วยปกป้องปุ่มควบคุมกล้องของตัวเครื่อง iPhone ได้เป็นอย่างดี ผ่านการทดสอบการ drop test นะครับ ที่ระดับ หก ฟุต หรือ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร มีความหนาเพียง หนึ่งจุดสาม มิลลิเมตรนะครับ และยังเป็นเคสที่มีน้ำหนักเบาที่มีน้ำหนักเพียงแค่ สามสิบแปด กรัมเท่านั้น บริเวณด้านล่างจะมีสติกเกอร์ที่ซีลกล่องอยู่นะครับ เราสามารถแกะสติกเกอร์ซีลกล่องได้จากบริเวณด้านหลัง โดยทำการดึงออกแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราเปิดกล่อง แล้วก็นำเคสมารีวิวกัน ตัวเคสติดอยู่กับกล่องค่อนข้างแน่นหนาทีเดียวนะครับ ต้องใช้แรงสักนิดในการดึงเคสออก ด้านในกล่องนะครับ จะมี คิว อาร์ Code ให้เราสแกนเพื่อแนะนำคุณสมบัติและวิธีการใช้งานของเคส ArmorPro หกร้อย ดี นะครับ จะเป็นเคส Kevlar ที่มีสีดำค่อนข้างเข้มทีเดียว มีแท็กของยี่ห้อติดอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปตัดแท็กตัวนี้ออกก่อน เคส Benks ArmorPro หกร้อย ดี นะครับ สำหรับ iPhone สิบหก Pro ต้องบอกว่าเป็นเคสที่เรียบแต่ดูหรูหรานะครับ เนื่องจากขอบวงแหวนรอบกล้องเป็นอลูมิเนียมอลลอยที่มีความเงางาม และยังช่วยป้องกันตัวกล้องหลังของคุณได้เป็นอย่างดี บริเวณด้านข้างนะครับ เป็นยาง ที พี ยู และยังมีการปกป้องปุ่มกดโดยรอบของตัวเครื่อง iPhone นะครับ โดยเฉพาะปุ่มพิเศษที่เป็นปุ่มควบคุมกล้อง อีกฝั่งก็เช่นกันนะครับ มีทั้งปุ่ม Action Button และปุ่มเพิ่มลดระดับเสียง เคสนี้รองรับ MagSafe ด้วยนะครับ ด้านในจะมีการสกรีนลวดลายของวงแหวน MagSafe อยู่ภายใน ขอบของตัวเคสนะครับ มีความสูงขึ้นมาจากหน้าจอของ iPhone พอสมควรนะครับ สำหรับใครที่มีการติดฟิล์มป้องกันหน้าจอ ก็สามารถใช้เคสนี้ได้อย่างไม่มีปัญหา สำหรับบริเวณช่องเจาะนะครับ ที่เป็นไมโครโฟน speaker และ ยู เอส บี Type C ก็เจาะมาได้พอดี เป็นเคสที่มีน้ำหนักเบา และก็ถือว่าเรียบหรูดูดีทีเดียว เรามาดูวิธีการใส่เคสกันนะครับ สำหรับ iPhone สิบหก Pro เนื่องจากขอบของเคสเป็นยาง ที พี ยู นะครับ การใส่ค่อนข้างง่าย เราเริ่มจากมุมซ้ายที่มีปุ่มกดเยอะที่สุดนะครับ และค่อยๆกดเครื่อง iPhone ให้ลงล็อกโดยรอบนะครับ ใส่เคสแล้วเป็นแบบนี้นะครับ สำหรับเคส ArmorPro หกร้อย ดี สีเข้มของ Kevlar นะครับ ตัดกับ iPhone สี Desert Titanium ได้เป็นอย่างดี บริเวณวงแหวนรอบกล้องหลังนะครับ มีขอบที่มีความสูงเพื่อป้องกันตัวกล้อง เป็นวัสดุอลูมิเนียมอลลอยซึ่งดูเรียบหรู แล้วก็มีความแข็งแรง มาดูที่ปุ่มกดต่างๆโดยรอบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ่มเปิดปิดหน้าจอ ปุ่ม Camera Control มีการป้องกันปุ่มทุกปุ่มโดยรอบเครื่องนะครับ ปุ่ม Action Button และปุ่มเปิดปิดเสียง รวมทั้งช่องเจาะที่เป็นไมโครโฟน Speaker และ ยู เอส บี Type C ก็เจาะมาได้พอดี การที่มีขอบยาง ที พี ยู โดยรอบนะครับ ก็ทำให้เราสามารถจับได้กระชับมือทีเดียว มาทดสอบปุ่มกดดูนะครับ เปิด Control Center ขึ้นมานะครับ เพื่อให้ดูการทำงานของปุ่มได้อย่างชัดเจน เริ่มจากปุ่ม Action Button นะครับ ตอนนี้ตั้งไว้เป็น Default อยู่ในการเปิดปิดเสียง ปุ่มเพิ่ม และปุ่มลดระดับเสียง ทำงานได้เป็นอย่างดี ผมทดสอบปุ่ม Camera Control นะครับ ก็ถือว่าตอบสนองการทำงานได้ดีระดับหนึ่งนะครับ เราต้องอาศัยความคุ้นเคยของการทำงานของปุ่ม Camera ด้วย สำหรับใครที่ติดฟิล์มแบบเต็มหน้าจอนะครับ ก็ใช้งานร่วมกับตัวเคสรุ่นนี้ได้ไม่มีปัญหานะครับ สำหรับ iPhone ของผมเองนะครับ ก็มีการติดฟิล์มที่เป็นฟิล์มกันรอยที่หน้าจอนะครับ ที่เป็นฟิล์มแบบเต็มจอ ใส่กับเคสรุ่นนี้ก็ไม่มีปัญหา เรามาดูช่องเจาะ ยู เอส บี Type C กันนะครับ ถ้าคุณใช้สายชาร์จที่เป็นมาตรฐานของ Apple ก็ใช้ได้ไม่มีปัญหา และถ้าคุณใช้สายชาร์จที่เป็น Third Party นะครับ ที่มีหัว connector ค่อนข้างใหญ่ ก็สามารถใช้งานได้เช่นกัน เคสรุ่นนี้รองรับ MagSafe ด้วยนะครับ ผมไปทดสอบ MagSafe แรงในการดูดของแม่เหล็กก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แน่นหนาทีเดียว ทดสอบการชาร์จแบตเตอรี่แบบ MagSafe ก็ทำงานได้อย่างไม่มีปัญหา หรือจะทดสอบกับที่ชาร์จแบบ MagSafe ก็สามารถใช้งานได้อย่างดีเช่นกัน สำหรับการใช้คุณสมบัติของ MagSafe นะครับ เราจะแนะนำผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งที่เป็นผลิตภัณฑ์ของ Benks ก็คือตัว Magnetic Phone Grip ที่รองรับ MagSafe ของ iPhone ตัว Magnetic Phone Grip นะครับ มีขาตั้งที่ทำหน้าที่เป็น stand ทั้งแนวตั้งและแนวนอน ซึ่งขาตั้งมีความแข็งแรงมาก และยังเป็น grip ที่เราใช้ในการจับถือตัวเครื่องสมาร์ทโฟน หรือ iPhone ของเราได้เป็นอย่างดีอีกด้วย ติด Magnetic Phone Grip เข้าที่ด้านหลังของเครื่อง iPhone ตัว Magnetic Phone Grip นะครับ เวลาติดตั้งแล้วเข้ากับเคส ที่เป็นลาย Kevlar ที่เป็นผลิตภัณฑ์ของ Benks รุ่น ArmorPro หกร้อย ดี ได้เป็นอย่างดี เนื่องจากตัว grip มีความบางและมีความแข็งแรง เมื่อเรากางขาตั้งนะครับ หรือ stand ออกมา สามารถปรับหมุนมุมในการตั้งได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลย เราสามารถกาง stand นะครับ เพื่อตั้ง iPhone ในแนวตั้ง และยังปรับมุมปรับองศาได้ตามที่ต้องการ เนื่องจากว่าขาตั้งมีบานพับที่มีความแข็งแรง สำหรับการใช้งานขาตั้งในแนวนอนนะครับ ก็สามารถใช้งานในการตั้ง และก็ปรับมุมได้อย่างสะดวกเช่นกัน ซึ่งก็เหมาะกับคนชอบดูหนังดูคลิปวิดีโอต่างๆในแนวนอน ตัวกริปในการจับถือ iPhone นะครับ ก็ใช้งานสะดวกและก็ใช้งานถนัดดีทีเดียว ถึงแม้เป็นมือที่มีขนาดใหญ่นะครับ ก็สามารถจับถือได้สะดวก ความแข็งแรงก็หายห่วงนะครับ ผมลองเขย่าเขย่าดูหลายรอบ และยังสามารถพับเก็บได้ง่ายอีกด้วย สำหรับแรงดูดของ Magnetic Phone Grip ตัวนี้นะครับ ถือว่าหายห่วงเลยทีเดียว มีแรงดูดที่แน่นมากๆนะครับ แทบจะแกะด้วยมือยากทีเดียวถ้าไม่ดึงวงแหวนออกมา สุดท้ายเป็นเรื่องของการถอดเคสนะครับ เคสตัวนี้ก็ถือว่าถอดได้ง่ายนะครับ เนื่องจากว่าขอบเป็น ที พี ยู อาจจะใช้วิธีกดบริเวณกล้องหลังช่วยก็สามารถถอดได้อย่างง่ายดาย และนี่ก็คือทั้งหมดของการรีวิวเคสรุ่น ArmorPro หกร้อยดี ถือว่าเป็นเคสอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจทีเดียว ทั้งในเรื่องของรูปทรง วัสดุ และความแข็งแรงนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ